ดีครับเจอกับช่องผมเหมือนเดิมวันนี้สัมภาษณ์นี่ครับดูคนเมียนมาอ่านหนังสือไทยครับ
สังฆบูชา ทีทานัง
ได้ครับจากชัยครับหม่องชัยครับ
วรังคันทะสีวดีจะมหาเถระ
นี่ครับดูดูเลยครับหม่องชัยครับ
อะหังวันทามิ
นี่เขาชื่นชอบศาสนาพุทธนะครับ
ทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
อืมชัยไปฝึกอ่านหนังสือไหนมาชัย
ก็อยู่ อยู่นานแล้วมันก็ คือแบบว่า คือคือแบบว่าชินไปมากกว่า เราก็ดูจาก
อ๋อ
YouTube บ้างอะไรบ้างอย่างนี้
แล้วอยู่วัดหลวงตาสอนไหมที่ตอนอยู่วัด
ไม่ได้สอนอะไรเลย
อยู่วัดทำอะไรบ้างอ่ะ
อยู่วัดก็ตอนตื่นเช้ามาก็กวาดวัด
เออ
กวาดวัดเสร็จปุ๊บก็ หลวงตากลับมาก็คือให้หลวงตาฉัน
เออ
ฉันเสร็จแล้วก็เราก็มาฉันต่อ
เออแล้วก็นอน
แล้วก็เล่นเกม
เหรอ
แล้วก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสองครึ่งก็เราก็ไปรดน้ำต้นไม้
เออ
สี่โมงครึ่งกวาดวัดอีกแล้ว
เออมันก็พูดไทยอะไรไทยได้ทำไมไม่ไปทำงานกรุงเทพอ่ะชัย
นะ
ทำไมไม่ไปทำงานกรุงเทพอ่ะ
ผมทำงานกรุงเทพมาหลายปีแล้วครับผมเบื่อแล้วครับ
เหรอแล้วมีครอบครัวเคยมีครอบครัวไหมยัง
ผมมีมาไม่รู้กี่รอบแล้วครับ
เหรอมันทำไมเขาอยู่กับเราไม่ได้แล้วเราอยู่กับเขาไม่ได้
เราดีเกินไปครับเขาไม่ได้
โอ้ยเราดีเกินไป
เขา เราดีเกินไปเขาเขาไม่ค่อยนี่กับเราครับ
อ๋อ
เขาคิดว่าเราไม่ดีไม่ดีพอสำหรับเขาครับ
อืม
เขาก็เลยไปหา
เรามีความเสียใจอะไรไหม
ก็เฉยๆครับ
เหรอชินแล้วด้านพูดง่ายๆด้าน
ชีวิตนี่คือว่าอย่างนี้นี่ผมว่า มันแล้วแต่คนเราอ่ะมันไม่ใช่คู่ชีวิตก็ไปต่างคนต่างไป
เหรอ นี่ชีวิตของคนเมียนมาครับที่เขาคิดในแง่มุมหนึ่งของชีวิตเขาครับนี่เขามาอยู่เมืองไทยได้กี่ปีนะชัย
ก็รวมๆแล้วก็เบนเสร็จก็เกือบยี่สิบปี
ครับยี่สิบปีเขาอยู่ตั้งแต่นู้นแหละครับแม่เขาเบ่งออกจากท้องมาเขาก็มาอยู่เลยครับ
ตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดครับผมอยู่ตั้งแต่
สามสิบเจ็ดเขาเกิดได้แค่สิบเจ็ดปีครับเขาก็มาอยู่เมืองไทยครับ
ผมอยู่เมืองผมมาที่เมืองไทยตั้งแต่สิบสี่
อายุสิบสี่ครับ แล้วกลับบ้านรู้ทางกลับอยู่ไหมชัย
กลับไปแค่รอบเดียวครับบัตรประชาชนหายก็เลยไปแจ้งหายแล้วก็ไปทำใหม่ครับ
เหรอแล้วก็มาทำเอกสารอยู่ไทยอยู่ถาวรเลย
แล้วก็มาอยู่นี่เลยครับ
อ๋ออยู่ไทยสนุกกว่าใช่ไหม
ก็อ่าอ่ามันก็สนุกไหมมันก็สนุกแต่ว่าเรื่องไฟเรื่องกินเรื่องอะไรมันสะดวกกว่าเยอะครับ
เหรอ
แต่ถ้าพม่ามันก็ลำบาก
มีฟุมมีไฟไหมมา
พม่ามีครับบ้านผมก็เป็นในเมืองนะครับเจริญครับ
เหรอ เหรอแล้วเจริญทำไมไม่อยู่บ้านเราอะ
บ้านผมมีผับเยอะครับ
เหรอ พับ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 อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ ผับบาร์ธรรมดานี่แหละครับ
อืมแล้วทำไมมึงไม่อยู่ทำงานที่ผับที่นู่นล่ะชัย
เพราะว่าค่าแรงมันน้อยครับ
วันเท่าไหร่ค่าแรงที่นู่น
ค่าแรงที่นู่นถ้าเกิดว่าแค่ตีไปแค่เอาง่ายๆคือก่อสร้างนี่ก็ได้แค่แปดพันอย่างเนี้ยครับ
เหรอ แปดพันก็ถือว่าดีแล้วอยู่บ้านเราใช่
แปดพันจาร์ดครับ
อ๋อแปดพันจ๊าดต่อวัน
ต่อวันครับ
โอ้โหก็เยอะแปดพันจ๊าดนะชัย
แปดพันจาร์ดนี่ซื้อหมูไม่ได้โลนึงไม่ได้เลยครับ
โอ้โหแล้วเขาทำไมไม่มาเขาไม่เพิ่มเงินให้อ่ะ นายกไทยเขายังเพิ่มค่าแรงให้เลย
นายกพม่าเขาไม่ได้เพิ่มให้
เหรอ อืมชัยมีอะไรจะฝากถึงคนที่อยู่พม่าอยู่ในไทยบ้างครับเป็นแรงบันดาลใจครับ เอามือออกก่อนครับเอามือออกก่อนครับใช่ครับ
ยังไงครับ
ไม่ต้องเครียดครับ
ไม่ได้เครียด
มีมีแรงบันดาลใจอะไรที่จะบอกให้คนคนพม่าที่ทำงานอยู่ในไทยบ้างครับ
ก็ว่า เปรียบเทียบกับ ประเทศพม่ากับกับไทยนี่ก็คือบอกว่าอยู่ไทยอ่ะทุกคนก็ สนุกกว่าแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าได้รายรับดีกว่า
อืม
ถ้าไปอยู่ที่พม่ามันไม่มีมันไม่มีความเจริญแน่นอนครับถ้าเกิดว่าไม่มี กิจการของตัวเองหรือไม่มีร้านค้าของตัวเองอย่างเงี้ย มันไม่มีความเจริญหรอกครับหาวันกินวันครับ
แล้วแล้วบอกบอกเพื่อนเพื่อนให้รักประเทศไทยไหมครับว่ายังไงครับ
ก็ ส่วนใหญ่แล้วร้อยทั้งร้อยผมก็ถามดูก็เขาก็ เขาก็เขาก็รู้สึกดีกับประเทศไทยแล้วก็เขาก็รักอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่รัก
ครับ
มันก็ส่วนน้อยที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆว่าทำ ทำแบบว่าเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าไปตีรวมไม่ได้ครับคนมัน
อืม อืม
สิบคนมันไม่เหมือนกันทั้งสิบคนครับ
อืมแต่
อย่างน้อยคนคนดีก็มีสักเจ็ดถึงแปดคนครับคนไม่ดีมีแค่สองคนแค่นั้นครับ
อืม ใช่ใช่ใช่รักคนไทยไหมครับ
ก็ผมอยู่จนจะเป็นไทยอยู่แล้วครับทุกวันเนี้ย
นะครับ รักประเทศไทยนะครับชัยครับช่วยกันดูแลทำความสะอาดประเทศนะ
ใช่ครับผม
เคี้ยวหมากอย่าถุยน้ำข้างทางนะครับ
ผมถุยใส่ขยะตลอดครับ
เออดีมากครับอ่าครับในชีวิตหม่องชัยครับนี่ครับใครอยากรู้ชีวิตคนเมียนมาที่มาอยู่นะครับ ยังไงเนี่ยครับเขามาอยู่ประเทศไทยเขาก็มีความสะดวกสบายได้ค่าแรงดี ถึงเขาได้น้อยเขาก็รู้จักมัธยัสถ์ครับส่งให้พ่อให้แม่เขา
ใช่ครับ
ชายบอกรักอะไรถึงแม่ไหมครับถ้าแม่ดู YouTube อยู่
แม่อายุมากแล้วครับแปดสิบกว่าแล้วครับ
เหรอครับเออ
แม่ไม่ดูแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
แต่มีหลานอยู่ที่กรุงเทพเยอะครับ
อ๋อเขามีพี่มีน้องอยู่นะครับเขาไม่ใช่ตัวคนเดียวนะครับพี่น้องเขาก็มาทำงานอยู่ไทยใช่ไหมครับชาย
มีที่กรุงเทพครับเปิดโรงงานเองครับ
อืมนี่ครับแต่เขาเขามันทำตัวเหลวแหลกเองใช่ไหมครับ <laughs> ที่ไม่อย่างนี้
เขาไม่เอาผมครับ
เออดีแล้วครับ งั้นจะ
สัมภาษณ์ยังไม่จบครับเนี่ย
เออครับงั้น ผมขอให้คุณชัยรักประเทศไทยนะครับ
ครับผมชัยโย
โอเค โอเคครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องด้วยครับกดติดตามกับ Subscribe ด้วยขอบคุณครับ
ซิ่งเหรอ